แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้สุดคุ้มเลยนะนี้ค่ะ
ครับผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ
อืม
คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูลอ่าคิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเจอดีบูลเอาอยู่เลย
ค่ะ อืมค่ะ เอาอยู่เลยเนาะ
<laughs> ครับใจ
มั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ครับ ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
ขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
อ๋อ เดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่พิมพวันนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยนอนติดเตียงมาสองเดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินกระเพกแบบไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พิมพวัน ทำให้ดูนะคะตอนนอนเป็นยังไงบ้างคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะ
ค่ะ พี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะ
นอนท่านี้ทุกวันคือ
คือนอนมองเพดานทุกวันน่ะ
อืมนอนมอง
เห็นคนอันเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะแล้วเวลาพี่ลุกขึ้นน่ะ
อืมค่ะ อ่าลุกนะคะจะ
ขามันจะพับไป
อืมพับพับ
ขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้
ค่ะ อ๋อคือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ถ้าเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่มทิ่มขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมไปไม่ได้แล้วก็คือเดินอ่ะเดี๋ยวลองเดินให้ดูตอนที่เรายังไม่ได้ทานดีบูลเราเดินแบบไหนคะ
ใช่ พี่เดินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เวลาไปเข้าห้องน้ำต้องเขย่งข้าง
ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่มันทิ่มข้าง ขาข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะหนึ่ง
อืมมันก็จะล้มพับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูลแล้วคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะใช่ พี่พี่เดินได้เต็มเท้าขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
อย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลย
อ๋อ แล้วเดินเต็มเท้าอ่ะเดิน
ใช่
ตอนนี้เดินได้คล่องคล่องขึ้นนะคะ
เดินได้เลยใช่แล้วพี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อค่ะออกกำลังกายได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ค่ะทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาการที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
อืม อืมค่ะ หายไปแล้วนะคะ
เหมือนเหมือนกับพี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่
อ๋อค่ะเดินเดินลองเดินไวๆหรือมันจะวิ่งให้ดูได้ไหมคะอ่ะลองเดินไวนี่เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยไม่เจ็บนะ
เดินได้ ค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมดูจากหน้าตาพี่พิมพวันได้เลย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าถ้าเดินอ่ะมันมันจะทิ่มถ้าเราเจ็บอ่ะ
อืม
ถ้าเจ็บเดินแบบ ไม่ไม่ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวนะคะนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าหายปวดเดินได้คล่อง
ค่ะใช่ ค่ะใช่
กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะลองเลยใช่ไหมคะพี่พิมพวัน
ค่ะใช่
ไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ
ใช่ไม่งั้นพี่คงขาลอก
ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เดินเดินไม่ไหวอะค่ะ
อือฮึเดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามา
เดินไม่ไหว ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ค่ะ ลำบากมากค่ะจะนั่งจะนอนจะอะไร
อือฮึ การใช้ชีวิตแต่ละวัน ขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้าง
โหขึ้นลำไบทรมานมากปวด
อือฮึ
ต้องดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาก้าวทีละหน่อยละหน่อย
ไต่ราวใช่ไหมคะอืม
ไต่ราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ไต่ราวลงบางทีก็กระถัด ลงไป
อ๋อค่ะ
ลำบากมากค่ะทรมานทรมานจริงๆเสียวหัวเข่าอะเสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียว
อืมมันมีอาการเสียวไหมคะ อืม ปวดมาก อือฮะ
ถ้านั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึงหรือยืนไม่ถึงห้านาทีนี่จะตึงทนทนไม่ไหวต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
จะนอน
แล้วเคยไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
มีค่ะก็รักษากับโรงพยาบาลนะหมอก็ให้ยามาทานก็หมอจะนัดผ่าแต่เรายังไม่อยากผ่าก็ทะลอมากินยาประคองมาพอดีมาเจอดีบูลก็ลองทานยามาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะแล้วก็ลองแล้วเคยไปนวดมาบ้างไหมคะ
เคยค่ะเคยดู
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานวดแล้วอะ
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
อืมไม่ดีขึ้นอือฮึ
ไม่ดีขึ้น ค่ะไม่ดีขึ้นเลย
จ้ะ
ยังปกติปวดเหมือนเดิมกลับมาก็ปวดเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ไงคะ
ดูจากในเน็ตนะคะ
ในเน็ตใช่ไหมคะในยูทูบเนาะก็เห็นช่องบุ๊กแล้วก็
ค่ะในยูทูบนี่ค่ะ
เอ่อ ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานผลิตภัณฑ์ดีบูนล่ะคะ
เพราะดูแล้วจากที่ที่ในในในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนเหมือนกันแล้ว
อืม เรียกได้ว่าเขาแชร์ออกมาอาการเป็นเหมือนคุณพี่ทัศนีเลย
เขาแชร์ออกมาเรา ใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างอะค่ะว่า
จ้ะ อืม
ว่ามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดมาไหม
อืมอืม แล้วเป็นยังไงคะ หลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะ
จริงเลยนะอ๋อ ค่ะ
จริงหายเลยค่ะ
จริงอย่างที่เขาพูด เรียกได้ว่าเราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริง
ค่ะ เชื่อเลยค่ะ ใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะพอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ยิ่งได้ทานยิ่งมันจะหายจริง
ค่ะ
ปวดจริง
หายจริงหายปวดจริงเดินได้คล่องทุกวันนี้เดินได้คล่อง
เดินได้คล่องไหมคะทุกวันนี้ ขึ้นบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องไต่ราวแล้ว
ขึ้นสบายเลยค่ะไม่ต้องไต่ราวแล้ว
และค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ลงบันไดมีความลำบากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าเราจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้เลยค่ะลงแบบนี้เลยค่ะ
เราจะต้องไต่ราว อ่า แล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ยื้อยื้อยื้อบันไดนี่ไว้ค่ะให้อย่างแรงค่อยๆเอาขาลง
อ่ายื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะ แล้วอาการตอนตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่
เสียวหัวเข่าค่ะมันจะปวดหัวเข่ามากค่ะ
เสียวเข่ามากเนาะ อ๋อ
ต้องค่อยๆลงอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่อยๆลง คือกว่าจะถึงก็คือใช้ระยะเวลาสักนิดนึงล่ะ
ใช้ระยะ
ใช่ไหม อ๋อ ค่ะ
ขึ้นนะคะเวลาขึ้น
จ้ะ อ่า เวลาขึ้นนะคะ เป็นยังไง
บันไดเป็นอะไรที่ทรมานมากต้องขึ้นแบบนี้ค่ะต้องไต่ขึ้นค่ะ
อืมต้องไต่ขึ้นนะคะ ค่ะ
ต้องไต่แบบนี้เลยทั้งปวด
ทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกำลังใช่ไหมคะพี่
ทั้งกำลังใช้กำลังเยอะ
เป็นแบบนี้มากี่ปีคะ ปีหนึ่งใช่ไหม
ปีปีกว่าๆนะคะ
ปีกว่าๆนะคะ
ขึ้นแบบนี้นะคะ
อ่า นี่นะคะ นี่เป็นการสาธิตนะคะ ว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ พี่ทัศนีนะคะ มีอาการทั้งปวดเข่าแล้วก็ต้องไต่ราวบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลย อ่า หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะทาน เอ่อ เขาจะลงบันไดให้ดูนะคะ ว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ พี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะ แล้วเป็นยังไงปวดไหม
ไม่ปวดค่ะ
ไม่ปวดแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมคะพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ไม่ได้เลยค่ะขึ้นให้ดูนะคะ
อ่า เดี๋ยวขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะ เห็นไหมคะ เดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวด พี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบนี้ได้ โอ้โห นี่นะคะ เป็นผลลัพธ์นะคะ จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
แต่พอมารู้จักกับดีบูล ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขา แล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยาฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูนล่ะคะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะ
เพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ไอ้ยูทูบอ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็เห็นว่าหลาย ๆ เคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานน่ะค่ะ
ครับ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  ครับ
พี่วีรศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับครับครับ
ดีขึ้นเนาะอ่าเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทาน อ่า เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ มันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไร
อืมประมาณซองที่ที่สองอ่ะ
ซองที่ สอง เท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่
ครับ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 
สอง ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
ครับครับ
ก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับหายไป
หายไปเลย เราสัมผัสตั้งแต่ สอง ซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ครับครับ
จากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดิน
ครับ
ตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะอา โอเคค่ะตอนนี้อะค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ครับครับครับ อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะ
ครับ